สิ้นเสียงระเบิด ทหารก็ได้พบกับความมหึมาของงูเหลือมขนาดยักษ์ ลำตัวยาวหลายสิบเมตร ปากของมันกว้างจนสามารถเขมือบคนได้ทีเดียว3คนพร้อมกัน ร่างของงูยักษ์ใหญ่ ที่สะบักสะบอมจากแรงระเบิด ค่อยๆคืบคลาน เลื้อยออกมาจากถ้ำอย่างทุลักทุเร ย้อนอดีตไปราวพุทธศักราช 2485 ประเทศไทยตกอยู่ในสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของกองทัพญี่ปุ่น กองทัพทหารของแดนอาทิตย์อุทัยได้รุกล้ำเข้าไปในป่าดงดิบ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์อันหนาทึบ เป็นสถานที่ที่ทางกองทัพญี่ปุ่นได้เล็งเห็นแล้วว่าในป่าที่หนาทึบแห่งนี้น่าจะเป็นที่หลบภัยจากฝ่ายตรงข้ามได้ กองทัพทหารญี่ปุ่นได้สร้างทางรถไฟ เป็นทางยาวลัดเลาะเข้าไปในป่า และได้จัดตั้งฐานที่มั่นตามแนวเส้นทางรถไฟที่สร้างขึ้นแห่งนี้ ว่ากันว่า ทหารญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยที่จับมาได้จากสงครามมาเป็นแรงงานในการสร้างทางรถไฟข้ามแม่น้ำแคว ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีในปัจจุบัน ทางรถไฟแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่การก่อสร้างทางรถไฟท่ามกลางป่าอันรกทึบ บวกกับเทคโนโลยีในสมัยนั้น มันไม่ได้ง่ายเลยนะสิครับ ว่ากันว่าในระหว่างการก่อสร้าง ได้มีหลายชีวิตของเชลยศึก ที่ถูกสังเวยลงจากความโหดร้ายของทหารญี่ปุ่น และไข้มาลาเรียที่ฆ่าชีวิตเชลยศึกไปนับไม่ถ้วน จนพูดกันปากต่อปากว่า หนึ่งไม้หมอนรถไฟแทนหนึ่งชีวิตที่เสียไป ทางรถไฟแห่งนี้จึงถูกขนานนามว่าเป็นทางรถไฟสายมรณะ มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการสร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ ได้รุกล้ำเข้าไปในเขตของสัตว์ป่าเรื่อยๆ กระทั่งไปถึงพื้นที่ของอำเภอไทรโยค ในสมัยนั้น เป็นบริเวณที่ปกคลุมไปด้วยป่าทึบหนาแน่น ซึ่งยังไม่มีใครกล้าเข้าไปสำรวจมาก่อนเลย ทางกองทัพทหารญี่ปุ่น ได้มีการจัดเวรยาม คอยผลัดเปลี่ยน เฝ้าลาดตระเวนระวังภัยกันในทุกๆค่ำคืน แต่ทุกครั้งที่มีการตรวจกำลังพล หลังจากที่ทหารเวรยามกลับมา ก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่มากันครบตามจำนวนเลยครับ ซึ่งก็ได้สันนิษฐานกันว่า ทหารฝ่ายตรงข้ามอาจจะลักลอบเข้ามาจัดการกับหน่วยลาดตระเวนที่หายไปนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ผู้บังคับบัญชาของกองทหารญี่ปุ่น ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับ มีการจัดทหารออกค้นหา แต่ก็ไม่ได้พบร่องรอยการหายตัวไปเลยแม้แต่น้อย จึงได้มีการจัดกำลังพลเฝ้ายามกันเพิ่มมากขึ้น และได้สั่งกำชับเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังให้เข้มงวดมากขึ้น แต่เมื่อกลางคืนมาเยือน ก็ยังคงมีทหารหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอยู่เหมือนเดิม จนกระทั่งได้มีคำสั่งจัดทหารออกค้นหาตัวหน่วยลาดตระเวนที่หายตัวไปนั้น ทหารญี่ปุ่นหลายร้อยนายออกค้นหา โดยได้ล่วงล้ำเข้าไปในป่าดงดิบ จนไปพบเข้ากับโพรงถ้ำกลางป่าลึก จึงได้ส่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปสำรวจภายใน สักพักหนึ่ง เสียงปืนก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าของทหารที่เข้าไปภายในถ้ำวิ่งกรูกันออกมาหน้าตาแตกตื่น พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีงูยักษ์อยู่ในถ้ำ มันมีขนาดใหญ่โต อย่างที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ฝ่ายทหารที่รออยู่ด้านนอก เมื่อได้ยินก็ตกใจ แตกตื่นไปตามกันเลยครับ หลังจากนั้น ทางกองทัพจึงได้ตัดสินใจที่จะระเบิดถ้ำแห่งนี้ เพื่อจัดการจบชีวิตเจ้าเพชฌฆาตร้ายที่ว่านี้ ระเบิดจำนวนมากถูกลำเลียงไปบริเวณปากถ้ำและดันลึกเข้าไปภายใน สักพักหนึ่ง เสียงระเบิดก็ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งป่า สัตว์น้อยใหญ่ต่างแตกตื่นวิ่งหลบกันไปคนละทิศคนละทาง สิ้นเสียงระเบิด ทหารก็ได้พบกับความมหึมาของงูเหลือมขนาดยักษ์ ลำตัวยาวหลายสิบเมตร ปากของมันกว้างจนสามารถเขมือบคนได้ทีเดียว3คนพร้อมกัน ร่างของงูยักษ์ใหญ่ที่สะบักสะบอมจากแรงระเบิด ค่อยๆคืบคลานเลื้อยออกมาจากถ้ำอย่างทุลักทุเร ฝ่ายทหารญี่ปุ่นไม่รอช้าครับ รัวกระสุนสาดใส่งูยักษ์อย่างไม่ขาดสาย หลังจากนั้น ทหารญี่ปุ่นจึงเข้าไปสำรวจภายในถ้ำอีกครั้ง ภาพที่เห็นเบื้องหน้าคือโครงกระดูกของทั้งคนและสัตว์จำนวนมาก ถูกกองทับถมกันอยู่ภายในถ้ำแห่งนั้นครับ เรื่องราวของงูยักษ์เมืองกาญจนบุรี ถูกเล่าขานกันมาปากต่อปาก ซึ่งอาจมีบางส่วนที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง แต่ว่ากันว่า ตำนานงูใหญ่แห่งเมืองกาญเป็นเรื่องราวที่มีอยู่จริงนะครับ Black Wolf ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องราวจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับ อยากฟังเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ